กราบสวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตี้ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงตามสาย และรายการข่าว BK News ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ๊าวันพุธตี้ 8 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้ตรงกับแฮม 2 ค่ำ เดือน 6 เหนือ และปะกับข้าเจ้า ณชดาพร อวิลาส หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป มาฮับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในเจ๊าวันนี้เจ้า และในวันนี้นะเจ้าก็มีข่าวสารตี้จะได้มาพบปะอู้จ๋าประชาสัมพันธ์กั๋นเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นข่าวก๋านลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคพิษสุนัขบ้า หื้อกับสุนัขและก็แมว ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2566 โดยตางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ตี้เป๋นเจ้าของสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะสุนัขและก็แมวนะเจ้า มาลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคพิษสุนัขบ้าหื้อกับสุนัขและก็แมวของท่าน โดยตางเทศบาลเฮาก็ได้ขยายระยะเวลาลงทะเบียน ตั้งแต่บัดนี้ไปจ๋นเถิงวันตี้ 24 มีนาคม 2566 นะเจ้า โดยท่านสามารถสแกน QR Code ตี้ปรากฏอยู่บนจอนี้ได้นะเจ้า หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านกลาง หมายเลขโทรศัพท์ 053 090 711 ต่อหมายเลขภายใน 402 และ 403 นะเจ้า ส่วนข่าวโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนนะเจ้า ในปี๋งบประมาณ 2566 นี้ ตางเทศบาลก็จะได้จัดกิจกรรมโครงการเทศบาลพบประชาชน ลงพื้นที่ไปยัง 12 หมู่บ้าน ระหว่างวันตี้ 13 มีนาคม จ๋นเถิงวันตี้ 23 มีนาคมเจ้า ตางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าก็ได้ดำเนินกิจกรรมต๋ามโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชน ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2566 ระหว่างวันตี้ 13 ถึง 23 มีนาคม 2566 โดยจะมีก๋านลงพื้นที่ไปยัง 12 หมู่บ้านดังนี้นะเจ้า ในวันแรกนะเจ้าจะลงพื้นที่ในวันตี้ 13 มีนาคม ช่วงเจ๊าลงพื้นที่ไปตี้หมู่ตี้ 7 บ้านร่องซาว บริเวณอาคารอเนกประสงค์ในวัดร่องซาว ช่วงบ่ายไปยังหมู่ 6 บ้านสิงห์เคิ่ง บริเวณศาลาอเนกประสงค์วัดสิงห์เคิ่ง วันตี้ 14 มีนาคม ช่วงเจ๊าจะไปหมู่ตี้ 10 บ้านประตูโขง บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจ๋ำหมู่บ้าน และช่วงบ่ายไปหมู่ตี้ 4 บ้านสันป่าฝ้าย บริเวณศาลาอเนกประสงค์หน้าวัดสันป่าฝ้าย วันตี้ 20 มีนาคมช่วงเจ๊า จะเข้าไปยังหมู่ 8 บ้านแม่ยาก บริเวณศาลาอเนกประสงค์วัดแม่ยาก และช่วงบ่ายจะเข้าไปตี้หมู่ 2 บ้านตะล่อสีคำ บริเวณศาลาในวัดตะล่อสีคำ วันตี้ 21 มีนาคมช่วงเจ๊า ลงพื้นที่ไปยังหมู่ตี้ 5 บ้านสีชุม บริเวณศาลาในวัดสีชุม และช่วงบ่าย ลงพื้นที่ไปยังหมู่ตี้ 9 บ้านกลาง บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจ๋ำหมู่บ้าน วันตี้ 22 มีนาคมช่วงเจ๊า ลงพื้นที่ไปยังหมู่ 1 บ้านพญาผาบ บริเวณศาลาอเนกประสงค์ข้างวัดพญาผาบ และช่วงบ่าย ลงพื้นที่ไปยังหมู่ 12 บ้านแจ่มพัฒนา บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจ๋ำหมู่บ้าน ส่วนในวันตี้ 23 มีนาคมนะเจ้า ช่วงเจ๊าจะลงพื้นที่ไปหมู่ 11 บ้านหอชัย บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจ๋ำหมู่บ้าน และช่วงบ่ายจะลงพื้นที่ไปยังหมู่ตี้ 3 บ้านขี้เหล็ก บริเวณศาลาภายในวัดขี้เหล็กนะเจ้า ซึ่งกิจกรรมต๋ามโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนนะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านจัดเวทีทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน ก๋านฮับฟังความคิดเห็นของประชาชน เรื่องของก๋านขอใช้พื้นที่ และก็จัดตั้งสถานธนานุบาล รวมไปถึงห้องสมุดและศูนย์ก๋านเรียนรู้ตวยนะเจ้า รวมไปถึงก๋านจัดเวทีประชาคมท้องถิ่นในระดับหมู่บ้าน ในก๋านเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยจะมีก๋านสาธิตก๋านแนะนำก๋านใจ๊งานระบบ One Stop Service นะเจ้า และระบบก๋านแจ้งปัญหาผ่านระบบทราฟฟี่ฟองดู รวมไปถึงก๋านแนะนำก๋านชำระก้าธรรมเนียมขยะแบบออนไลน์ตวยนะเจ้า แล้วก็ยังมีเรื่องของก๋านประชาสัมพันธ์พร้อมหื้อความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีตี้ดินและสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ภาษีป้าย ฮับชำระภาษีป้าย ฮับชำระก้าธรรมเนียมขยะนะเจ้า แล้วก็หื้อก๋านปรึกษาด้านก๋านยื่นแบบก่อสร้างดัดแปลงอาคาร ก๋านดำเนินก๋านของ อทล นะเจ้า หรือว่าอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกประจ๋ำหมู่บ้าน บริการวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก ดูแลด้านสุขภาพ แล้วก็ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกั๋นโรคพิษสุนัขบ้า รวมไปถึงก๋านหื้อบริการในด้านอื่นๆ ของตางเทศบาลตำบลบ้านกลางตวยนะเจ้า ดังนั้นระหว่างวันตี้ 13 ถึงวันตี้ 23 มีนาคมนี้นะเจ้า ก็เชิญชวนป้อแม่ปี้น้องตึง 12 หมู่บ้านนะเจ้า ได้ไปร่วมในโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชน ต๋ามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวต่อไปเจ้า มาถึงข่าวจากตางจังหวัดละปูนกั๋นพ่องนะเจ้า ช่วงนี้จะหันว่าสภาพอากาศบ้านเฮาค่อนข้างที่จะวิกฤตนะเจ้า มีฝุ่นละอองตี้ลอยปะปนอยู่กับอากาศค่อนข้างจะหนักพอสมควร ตางผู้ว่าละปูนนะเจ้าก็ได้ชี้แจงถึงเหตุตี้จังหวัดละปูนนะเจ้าได้เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ตี้ต้นเหตุ แล้วก็ผลักดันหื้อเป๋นวาระเร่งด่วน ได้รับการเปิดเผยนะเจ้าจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไม ได้บอกว่าจากการตรวจวัดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะเจ้า พบว่าเกินเกณฑ์มาตรฐานในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ หรือว่าสีแดง ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา 6 วัน ซึ่งที่ผ่านมานะเจ้าเกิดจากมีจำนวนจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเกิดขึ้นจำนวนมากในพื้นที่ของอำเภอลี้และก็จังหวัดใกล้เคียง ประกอบกับมีปัจจัยตางสภาพอากาศที่ยังคงมีความกดอากาศสูง แผ่เข้ามาตางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือ ก็ทำให้อัตราการระบายอากาศต่ำ เมื่อมีฝุ่นควันจากไฟป่าและก็การเผาในที่โล่ง จึงทำให้เกิดการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ จังหวัดลำพูนซึ่งก็ถือว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในทุกจังหวัดภาคเหนือนะเจ้าแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องในหลายพื้นที่ เนื่องจากยังมีการลักลอบเผาในพื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่อง และบ่มีฝนหรือว่ากระแสลมที่จะจ่วยพัดพาฝุ่นละอองออกไปได้ ทั้งนี้ทางจังหวัดลำพูนนะเจ้าก็ได้มีแผนการดำเนินการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดลำพูน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการบัญชาการ สั่งการ และประสานงานการปฏิบัติ ตลอดจนการสนับสนุนการปฏิบัติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่น เทศบาลอบตทุกแห่งจำนวน 57 แห่งด้วยกันนะเจ้า รวมไปถึงได้จัดทำแผนเผชิญเหตุการณ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่น PM 2.5 จังหวัดลำพูน เพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ตามแนวทาง มุ่งเน้นยกระดับความเข้มงวดใน 3 พื้นที่ ได้แก่พื้นที่ป่า พื้นที่เมือง และพื้นที่เกษตรกรรม ภายใต้ 7 มาตรการตามกรอบแนวทางสื่อสารเชิงรุก ยกระดับปฏิบัติการสร้างการมีส่วนร่วม โดยให้แต่ละพื้นที่ที่รับผิดชอบในแต่ละมาตรการ ได้ดำเนินการอย่างเข้มงวด รวมถึงได้มีการออกประกาศ ห้ามบุคคลทำการเผาในพื้นที่โล่ง ในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูนตั้งแต่ 15 กุมภาถึง 30 เมษายน 2566 ในด้านการดำเนินการตามมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ทางจังหวัดลำพูนก็ได้มีแผนรับมือสถานการณ์ และเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมฝุ่นละออง ในช่วงวิกฤตในพื้นที่ป่า โดยการเตรียมกำลังพลชุดปฏิบัติการป้องกันและควบคุมไฟป่า ในระดับอำเภอตำบลและหมู่บ้าน รวมไปถึงการลาดตระเวนร่วมในพื้นที่นะเจ้าที่เป็นพื้นที่อำเภอเสี่ยงๆรวมถึงมีการจัดตั้งจุดสกัดในพื้นที่เสี่ยง เพื่อเฝ้าระวังบุคคลเข้าป่าล่าสัตว์หรือหาของป่านะเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีก๋านป้องกั๋นและลดก๋านเกิดมลพิษตี้ต้นทาง ตึงก๋านเฝ้าระวังมลพิษจากรถยนต์ ก๋านลงพื้นที่ตรวจตราเพื่อเฝ้าระวังมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม และก๋านกำชับก๋านงดเผาเศษวัสดุตางก๋านเกษตรทุกชนิด รวมถึงประชาสัมพันธ์สร้างก๋านรับรู้หื้อกับประชาชนได้ทราบถึงสถานการณ์และขอความร่วมมืออย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่ สำหรับมาตรการก๋านดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ตางจังหวัดละปูนก็ได้มีก๋านจัดสรรหน้ากากอนามัย โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดละปูน จ๋ำนวน 59,400 ชิ้นนะเจ้า โดยหื้อทุกอำเภอได้ดำเนินก๋านแจกจ่ายหื้อกับประชาชนแล้ว พร้อมกั๋นนี้ก็ได้มีก๋านจัดเตรียมห้องปลอดฝุ่นไว้จ๋ำนวน 229 แห่ง โดยแบ่งเป๋นโรงพยาบาลอำเภอ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดละปูน เพื่อหื้อประชาชนกลุ่มเปราะบาง หรือว่าผู้ตี้มีอาก๋านป่วย เด็กเล็กและคนชราได้มีสถานตี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ โดยสามารถเข้าฮับบริการได้นะเจ้า ทั้งนี้ตางจังหวัดละปูนก็ยังได้ขอฮับก๋านสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ในก๋านดับไฟป่าในพื้นที่ตี้มีความรุนแรง จากศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 อากาศยานจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเจ้า ในก๋านสนับสนุนก๋านดับไฟป่า หื้อแก่ผู้ปฏิบัติงานภาคพื้นดินตวยนะเจ้า สำหรับวันตี้ 5 มีนาคมตี้ผ่านมานะเจ้า จังหวัดละปูนก็พบจุดความร้อนตี้เกิดขึ้นจ๋ำนวน 71 จุด สถานีควบคุมไฟป่าแม่ปิง อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ก็ได้ร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และอาสาสมัครต่างๆ ในพื้นที่ สนธิกำลังหน่วยงานหลัก และหน่วยสนับสนุนจ๋ำนวน 113 นาย เข้าปฏิบัติก๋านดับไฟป่าในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ตางท่านผู้ว่านะเจ้าได้บอกว่า ในระยะนี้ก็ขอหื้อประชาชนหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หลีกเลี่ยงพื้นที่ตี้มีมลพิษตางอากาศสูง และก็หื้อใจ๊อุปกรณ์ป้องกั๋นตั๋วเก่า หากมีอาก๋านตางสุขภาพควรฟั่งปรึกษาแพทย์ โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง อาทิเช่น เด็ก คนชรา หญิงมีครรภ์ และผู้ป่วยตี้มีโรคประจ๋ำตั๋วในกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจ๋ และโรคหัวใจ๋หลอดเลือดนะเจ้า หากมีความจ๋ำเป๋นตี้จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง ก็หื้อสวมหน้ากากอนามัยชนิด N95 เพื่อหื้อสามารถป้องกั๋นฝุ่น PM 2.5 ได้ และประก๋านสำคัญก็ขอความร่วมมือประชาชนทุกคน งดเว้นก๋านเผาทุกชนิด ถ้าหากว่าพบเห็นก๋านกระทำผิดก็สามารถแจ้งกำนัน ป้อหลวงบ้าน หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายกเทศมนตรี หรือนายอำเภอ เพื่อประสานหน่วยงานตี้เกี่ยวข้องเข้าดำเนินก๋านต๋ามกฎหมายต่อไปนะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นความคืบหน้าในเรื่องของก๋านแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดละปูนของเฮานะเจ้า ช่วงนี้ก็ยังขอความร่วมมือในก๋านงดก๋านเผาทุกชนิดอยู่ ตั้งแต่ 15 กุมภาจ๋นเถิง 30 เมษายน 2566 เจ้า วันนี้เวลาจากเสียงต๋ามสาย และรายก๋านข่าว BK News ก็หมดเวลาลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับชมและฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ ผู้ดำเนินรายก๋านต้องลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกเวลาเดียวกั๋นนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า